สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ หัวข้อนี้คือเช็คดวงเดือนตุลาคมปี สองพันยี่สิบสี่ มาดูกันว่าดวงของชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์จะเป็นยังไงบ้าง จะเจอกับอะไรบ้างนะคะ ดูเป็นแนวทางไปเนาะ มาดูกันนะคะ ขอพลังงานชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์กันเลยนะคะ ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกณฑ์การแบ่งราศีแม่หมอแปะไว้ใต้คลิปดูได้ทุกคลิปเลยนะคะ มาดูกัน สุดยอดเลยใบแรก The Sun อ่านะคะสิบเหรียญแล้วก็เป็น เป็น Tower นะคะ เป็นเจ็ดเหรียญ เป็นหนึ่งเหรียญนะคะ โอ้ เป็นไพ่พระ เป็นหกดาบ แล้วก็เป็น Justice สามเหรียญ แล้วก็เป็น โอ้โห ดีมากนะคะ เป็น High Priestess นะ มีไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาถึงสองใบเลยนะ แล้วก็เป็นไพ่เมเจอร์ทั้งหมดห้าใบ โอเค นะสำหรับชาวสิงห์ถือว่าดีมากๆ ใบแรกเป็น The Sun เลยสวยงามมากๆนะคะ The Sun นี่คือความสำเร็จโชคใหญ่การเริ่มต้น การเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ การมีชื่อเสียงโด่งดังแบบนี้ก็ได้ มันเป็นช่วงเวลาแห่งความสุขนะคะ มันเป็นช่วงเวลาแห่งความเบิกบานใจ ความเจริญรุ่งเรืองนะ การที่จะได้เกิดอะไรใหม่ๆขึ้นมานะ ความสนุกสนาน แล้วก็ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันคือ เอ่อ ความกระจ่างแจ้งหรือความชัดเจนอะ อย่างบางคนก่อนหน้านี้ชีวิตมันติดหล่ม ชีวิตมันมัวเมามืดมนหรือมันเจอกับปัญหาอะไรขึ้นมาอย่างเงี้ย มันจะเหมือนกับตายแล้วฟื้นอะ เออ มันเป็นแบบนั้น เหมือนตายแล้วเกิดใหม่นะคะ ดวงชาวราศีสิงห์จะเป็นแบบนั้นในเดือนตุลาคมนี้นะคะ เกิดใหม่ในเรื่องของเงิน เกิดใหม่ในเรื่องของงาน มีเกณฑ์ที่จะได้งานใหม่ด้วยนะคะ มีเป้าหมายในชีวิตที่ชัดเจนขึ้นนะคะ มีความสุข มีความสำเร็จ มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นแม้กระทั่งจิตใจของคุณนะคะ ก็จะมีชีวิตชีวามากขึ้น เบิกบานใจมากขึ้น มันเป็นพลังงานแบบนั้น นะคะ บางคนปังเลย บางคนดังเลย บางคนมีชื่อเสียงเลย นี่มันจะเป็นแบบนี้นะคะ เรียกว่ามันเป็นพลังงานที่ดีมากๆสำหรับชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ในเดือนตุลาคมนี้นะคะ การงานจะได้รับการยอมรับ จะมีโอกาสดีๆเข้ามา จะได้รับความสำเร็จความก้าวหน้าเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเข้ามาแบบนี้เป็นต้นนะคะ เรียกว่ารุ่งเรืองเลย แล้วติดกับสิบเหรียญอีกต่างหากนะคะ สิบเหรียญนี่บ่งบอกถึงความร่ำรวยความบริบูรณ์ความเต็มนั่นเองนะความเต็มของของเงินความเต็มของเหรียญนะคะความเต็มของความมั่งคั่งร่ำรวยความมั่นคงความสะดวกสบายในชีวิตความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตกำลังจะเกิดขึ้นแล้วไพ่ใบนี้ก็ยังบ่งบอกถึงความมีชื่อเสียงแล้วก็เขาเรียกอะไรนะฐานะทางการเงินฐานะทางสังคมที่สูงขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะคะแต่แม้แต่ตัวคุณเองต้องระวังในเรื่องของความคิดนิดนึงสิงห์เนี่ยจะใจร้อนหน่อยในเดือนตุลาคมนี้นะคะแล้วบางครั้งคิดอะไรเนี่ย มันจะบอกว่ายังไงเดียมันจะเหมือนกับว่าความคิดอาจจะทำลายทุกสิ่งทุกอย่างความคิดคุณมันเปรี้ยงเดียวมันทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันเสียหายได้ด้วยเพราะฉะนั้นติดกับไพ่ใบนี้นะคะไพ่เอ่อไพ่พระทั้งสองใบเลยนะคะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกอยากจะเตือนชาวราศีสิงห์และลัคนาสิงห์คือมีสติและสมาธิให้มากในเดือนตุลาคม นะคุณอาจจะหัวเสียง่ายหงุดหงิดง่ายแล้วบางครั้งมันทำอะไรแบบโพล่งไปเลยทำอะไรตามใจตัวเองทำอะไรแบบเปี้ยงเดียวเลยแล้วมันระวังมันจะเสียหายเพราะความคิดของคุณนี่แหละ ทั้งๆที่ดวงมันกำลังจะดีแล้วนะ ดวงมันกำลังจะดีแล้วดวงกำลังจะรุ่งแล้วนะคะดวงกำลังจะแบบฉายแสงอะเอาง่ายๆมันเป็นแบบนั้นอะไรที่รอคอยคุณก็จะได้สิ่งนั้นๆคุณรอคอยเงินรอคอยความสำเร็จหรือแม้แต่กระทั่งชื่อเสียงนะคะคุณก็จะได้สิ่งนั้นๆทุกอย่างมันมีติดกับไพ่ใบนี้ด้วยทุกอย่างมันเป็นไปด้วยกฎแห่งกรรมทุกอย่างมันเป็นไปด้วยเขาเรียกอะไรนะความยุติธรรม ก่อนหน้านี้ถ้าทำบุญมามากแม่หมอก็บอกเลยว่าคุณจะปังมากแต่จะปังมากปังน้อยอย่างที่เคยพูดพูดไปมันจะแล้วแต่วาสนาบารมีแต่ถามว่ามันจะดีขึ้นไหมมันจะดีขึ้นแน่นอนสำหรับชาวสิงห์นะคะหมั่นสวดมนต์ไหว้พระไว้มากๆมีสติไว้มากๆไพ่ใบนี้ขึ้นมาบอกขึ้นมาเตือนนะคะแล้วก็หมั่นเรียนรู้มากๆด้วยก่อนจะคิดหรือก่อนจะทำอะไรให้เป็นคนที่แบบเขาเรียกอะไรนะมีเหตุมีผลน่ะมีเหตุมีผลแล้วก็ยั้งคิดยั้งย้ำคิดย้ำทำหรือว่ายั้งคิดยั้งทำก็ได้นะเกี่ยวกับพฤติกรรมหรือการกระทำแบบนี้เป็นต้นนะคะคือไม่ให้ทำอะไรที่มันผลีผลามวู่วาม แบบนี้แล้วสิ่งที่ต้องเป็นคือยึดมั่นในทางศีลธรรมกฎระเบียบประเพณีหรือสิ่งที่ดีงามแบบนี้เป็นต้นนะคะเพื่อไม่ให้เกิดความผิดพลาดเพราะอะไรนี่มันมีไพ่ Justice ขึ้นมาในดวงนะคะแล้วมันมีไพ่ Tower ขึ้นมาในดวงนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยไม่ว่าจะคิดหรือจะทำอะไรให้อยู่บนกฎเกณฑ์ของความถูกต้องแล้วมีสติให้มาก เนี่ยแบบนี้เลยทำบุญเพิ่มก็ดีนะคะสร้างบุญสร้างบารมีเพิ่มก็ดีหรือบางคนอาจจะมีเกณฑ์ได้ไปงานบวชได้ไปทำบุญมากขึ้นแบบนี้ก็ได้นะ นะคะ แต่สิ่งที่เห็นแม่หมอมองว่าไพ่บอกให้คุณไปทำมากกว่านะคะการไปประพฤติปฏิบัติธรรมเพิ่มขึ้นแบบนี้ก็ได้นะคุณจะมีในเรื่องของอินทรีย์บารมีที่มันมากขึ้น จะเป็นแบบนั้น นะมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยช่วยเหลืออยู่เหมือนกันนะเนี่ยชาวสิงห์หรือแม้แต่กระทั่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะก็คอยช่วยเหลือบันดลบันดาลสิ่งดีๆให้กับคุณอยู่เพียงแต่ว่า คุณอย่าเพิ่งใจร้อนคุณอย่าเพิ่งคิดไปไปไกลหรืออย่าเพิ่งแบบ มันไปล่วงหน้าน่ะแบบนั้นมันทำให้เกิดความเสียหายนะคะ ชาวสิงห์เนี่ยในเดือนตุลาคมนะคะแม่หมอจะบอกเลยว่าคุณจะมีในเรื่องของญาณหยั่งรู้สัมผัสที่หกหรือว่า sense sixth sense อะไรบางอย่างที่มันแม่นยำมากๆบางคนก็คือจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับการบวงสรวงบูชาเทพสิ่งศักดิ์สิทธิ์วิญญาณสิ่งที่มองไม่เห็นสิ่งลี้ลับสิ่งลึกลับมากขึ้น นะคะคุณจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องแบบนี้มากขึ้นหรือแม้แต่กระทั่งบางคนปฏิบัติเจริญภาวนาเจริญวิปัสสนากรรมฐานแบบนี้ก็ได้ด้วยนะคะจะเข้าใจเอ่อ กายใจหรือรูปนามของตัวเองมากขึ้นแบบนี้ก็ได้ นะคะ อืมเป็นไปได้แต่บางคนเป็นเกี่ยวข้องกันในเรื่องของการพยากรณ์การดูดวงบางคนไปดูดวงหรือบางคนเป็นพ่อมดแม่หมอซะเองเลยก็ได้อีกเช่นกันแต่สิ่งที่คิดก็คือระวังเรื่องความคิดเท่านั้นแหละเพราะว่าสิ่งที่แม่หมอเห็นเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเป็นความคิดที่แบบ แตกหักมันเป็นความคิดที่รุนแรงหรือมันเป็นความคิดที่แบบ เออ เขาเรียกว่าอะไรอะ ความคิดที่มันมันมันสามารถทำให้เกิดการพังทลายอะนะเพราะฉะนั้นแม่หมอก็เตือนอีกรอบนึงนั่นแหละเกี่ยวกับเรื่องของของความคิดนะคะ หรืออีกมุมหนึ่งสิ่งที่แม่หมอเห็นถ้าใครทำงานนะคะหัวหน้างานอาจจะลาออกก็ได้ นะหัวหน้างานอาจจะมีเกณฑ์มีปัญหาแล้วก็ลาออกแบบนี้ก็ได้ด้วยเช่นกัน หรือแม้แต่กระทั่งลูกค้านะลูกค้าคุณอาจจะเจอลูกค้าอารมณ์ร้อนใจร้อนอันนี้ตัวคุณเองก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะ ในเรื่องของลูกน้องดีมากๆใครมีลูกหรือลูกน้องดีมากๆเขามีเกณฑ์มีโชคด้วยนะคะหรือแม้แต่กระทั่งดวงของคุณเองก็มีเกณฑ์ที่จะมีโชคใหญ่นะคะเพราะว่าพื้นดวงพื้นดวงดวงคุณน่ะเป็นเป็นดวงที่จะ มีโชคลาภฟลุกๆนะคะแต่โชคลาภอันนี้เนี่ยจะใหญ่แค่ไหนก็แล้วแต่วาสนาบารมีนะคะบางคนก็ได้เป็นอสังหาริมทรัพย์บางคนได้เป็นรถบางคนได้เป็นบ้านมันได้หมด แต่ละคนไม่เหมือนกันบางคนก็เป็นถูกหวยรวยเบอร์ไปแบบนี้ก็ได้นะคะ เรียกว่าจะมีโชคดีมีสิ่งดีๆเข้ามานั่นแหละนะคะแล้วลูกหรือลูกน้องก็มีเกณฑ์ที่จะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆเริ่มต้นสิ่งดีๆเริ่มต้นความร่ำรวยเช่นกัน นะคะหน้าที่การงานไม่ต้องพูดถึงมันเป็นอะไรที่ดีมากๆนะคะมันเป็นอะไรที่ดีมากๆพยายามเข้าหาผู้ใหญ่ขอคำแนะนำขอคำปรึกษาเข้าไว้นะคะอืมเนี่ยแล้วคุณจะเจริญก้าวหน้าอย่างดีเยี่ยม ในเรื่องการเงินไม่ต้องพูดถึงแล้วสิบเหรียญนะคะแล้วก็มีมีเกณฑ์ที่จะมีโชคด้วยนะคะมีสิ่งดีงามเข้ามาเกี่ยวกับในเรื่องของการเงินพูดอะไรคิดอะไรนะอยากได้เป็นเงินเป็นทองคุณก็จะได้สมหวังสมความปรารถนาถือว่าการเงินดีมากๆนะชาวสิงห์ในเดือนตุลาคมนี้นะ เรื่องของความรักบ้าง <coughs> ในเรื่องของความรัก นะคะเอ่อ The Sun ขึ้นมาแม่หมอมองว่าคุณมีโชคอยู่เกี่ยวกับในเรื่องของความรักแม้ว่าจะไม่ได้มีไพ่ถ้วยขึ้นมาเลยเนาะเออไม่ได้มีไพ่ถ้วยขึ้นมาเลยนะคะแต่ The Sun ขึ้นมาเนี่ยมันคือความโชคดีนะคะมันคือความโชคดีมันคือการเริ่มต้นสำหรับบางคนบางท่านอาจจะเจอเกี่ยวกับเรื่องของเนื้อคู่เข้ามาด้วยก็ได้นะคะจะได้เจอคนที่ถูกใจแบบนี้ก็ได้นะคู่ที่เข้ามาแล้วสามารถพัฒนาความสัมพันธ์ไปถึงขั้นการแต่งงานการมีครอบครัวแบบนี้ก็ได้แล้วติดกับไพ่ครอบครัวข้างๆนะคะใครที่คบกันมานานแล้วก็มีเกณฑ์ที่จะได้ลงเอย เอ่อเข้าห้องหออะไรแบบนี้หรือการแต่งงานนั่นเองก็มีเกณฑ์นะคะแล้วการแต่งงานก็คือจะเป็นแบบพิธีรีตองถูกต้องตามขนบธรรมเนียมประเพณีมีผู้หลักผู้ใหญ่แบบนี้ อืม แม่หมอจะบอกว่าชาวสิงห์เนี่ยถ้าใครตีบตันหรือมีปัญหาอะไรอยู่ตอนนี้เดี๋ยวคุณจะพบทางออกนะคะไม่ต้องกลัวเลยนะคะเดี๋ยวจะแก้ปัญหาได้จะไขปัญหาได้จะพบทางออกได้ในที่สุดแต่สิ่งที่คุณควรทำอย่างที่บอกคือต้องมีสติและสมาธิให้มากนิ่งแล้วมันจะเกิดปัญญาเมื่อไหร่ที่เวลาเราโมโหมันเหมือนน้ำขุ่นน่ะน้ำขุ่นเราจะมองไม่เห็นก้นโอ่งเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นมันมีอะไรบ้างแบบนี้นะคะอืมแต่เมื่อไหร่ที่เรานิ่งปุ๊บเราจะรู้ว่าตรงไหนมีอะไรแล้วเราจะแก้ไขปัญหาได้ถูกจุดเนี่ยมันเป็นประมาณนั้นเลยนะ ในเรื่องของสุขภาพบ้างนะ ในเรื่องของสุขภาพก็จะต้องระมัดระวัง ระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องไฟนะฟืนไฟ เอ่อ การตกจากที่สูงก็ได้นะตกบันไดอะไรอย่างเงี้ยต้องระวังระวังในเรื่องของการผ่าตัดข้อเข่ากระดูกเสื่อมนะหรือแม้กระทั่งโรคระบาดก็ได้หรือเกี่ยวกับเรื่องโรค ปวดหัวไมเกรนปวดหัวหนักมากอะไรแบบนี้เป็นไปได้นะปวดหัวแทบจะระเบิดเลยเนี่ยมันเป็นอาการอย่างนี้ได้ นะคะก็ต้องระมัดระวังโดยเฉพาะเรื่องฟืนไฟนี่ต้องระมัดระวังจะจุดธูปจุดเทียนหรือจะทำอะไรเนี่ยเสียบปลั๊กอะไรก็ต้องดูให้ดีๆเสียบแล้วก็ต้องดึงออกด้วยนะคะ บางคนเสียบทิ้งไว้เลยแล้วแบบเคยเห็นไหมล่ะการน้ำร้อนนะเสียบทิ้งไว้แล้วแบบระเบิดเลยอย่างเงี้ยทำให้ไฟไหม้ได้ด้วย <coughs> นะคะ ระวังในเรื่องของกระดูกนะคะคอบ่าไหล่ปวดหน่อยเนาะจะปวดคอบ่าไหล่เป็นพิเศษนะคะ อืมอ่ะโอเคก็ไม่มีอะไรแล้วประมาณนี้ส่วนใหญ่จะดีนะคะส่วนใหญ่จะดีมากๆนะคะติดแค่เรื่องเดียวนะคะเรื่องเดียวเท่านั้นอ่ะทีนี้มาดูอ๋อแม่หมอพูดเรื่องความรักไปยังไม่ครบนะขอโทษทีในเรื่องของความรักของคนมีคู่ด้วย ของคนที่มีคู่แล้วแต่งงานแล้วอะไรแบบนี้นะคะ ก็มีความสมบูรณ์หรือความบริบูรณ์กันดีนะใครที่ทะเลาะกันก่อนหน้านี้อาจจะมีเกณฑ์ที่จะได้เริ่มปรับความเข้าใจกันใหม่แบบนี้ก็ได้ด้วยนะคะ โอเค คราวนี้มาดูกันที่ไพ่อีกหนึ่งสำรับนะคะมาดูซิสำรับนี้จะบอกอะไร <coughs> มาดูกันนะคะเช็คดวงชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ในเดือนตุลาคมนะคะจะเกิดอะไรขึ้นบ้างมาดูกัน พระจันทร์ ผีลู แมงผู้คำหลวงอุ้ยอันนี้ติดมาโอ้ติดมาหลายใบเลย อันนี้เป็นพระอังคารจับมาแล้วก็โหพระอัคนีนะอารมณ์ร้อนหน่อยนะระวังเรื่องการทะเลาะเบาะแวงด้วยนะคะมีพระเกศ อ่ะดูแค่นี้ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยเปิดต่อนะคะโอ้เดือนตุลาเนี่ยเป็นเดือนที่มีเสน่ห์จริงอยู่นะคะแต่ว่าอย่างที่บอกแหละนะ ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ระวังในเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งความใจร้อนหรือว่าเรื่องไฟก็ได้ต้องระมัดระวังให้มากๆนะคะเรื่องฟืนไฟจุดธูปจุดเทียนอย่างที่บอกเผานั่นเผานี่อะไรอย่างนี้ต้องระวังมากๆแล้วก็เรื่องของการปะทะ การปะทะการพุ่งชนการทะเลาะการฟาดฟันการมีปัญหาการมีเรื่อง ทุกอย่าง ระวังระมัดระวังจิตระมัดระวังใจตัวเองอะอย่างที่บอกเลยเหมือนรอบเซลติกที่เปิดมาแล้วมันเป็น Tower นะก็เป็นการระเบิดเป็นไฟอะไรแบบเนี้ยนะคะ อืม แต่สำหรับบางคนบางท่านถ้าชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ได้ไปประพฤติปฏิบัติธรรมแม่หมอจะบอกเลยว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆอินทรีย์บารมีจะแก่กล้าแต่ถ้าใครอินทรีย์บารมีแก่กล้ามาอยู่แล้วดีมาอยู่แล้วนะแม่หมอบอกเลยว่า ธรรมจักรเกิดขึ้นแล้วนะคะดวงตาเห็นธรรมหรือไม่หรือในเรื่องของการตกกระแสธรรมเป็นไปได้นะคะถ้าประพฤติปฏิบัติมาน้อยนะก็อาจจะอินทรีย์บารมีเพิ่มขึ้นแบบนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นไปประพฤติปฏิบัติธรรมถามว่าดีไหมดีมากๆนะคะอืม ดีมากๆเลย มีเกณฑ์มีโชคจริงๆนะแต่มันเป็นโชคพวกหวยหุ้นอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าได้เงินมาแบบเขาเรียกอะไรนะมันเป็นแบบปุ๊บปั๊บอะเออง่ายๆอะเนี่ยมันเป็นแบบนั้นได้นะคะ มีพระเกศขึ้นมาอย่างที่แม่หมอบอกเลยว่า ถ้าเป็นพ่อมดแม่หมอจะดูดวงแม่นมากๆหรือในเดือนตุลาเนี้ยมันอาจจะหมกมุ่นเกี่ยวกับเรื่องของการดูดวงสักหน่อยอยากรู้นั่นอยากรู้นี่ไปดูกับหมอคนนั้นไปดูกับหมอคนนี้แบบนี้ก็ได้หรือบางคนซื้อไพ่มาเปิดเองหรือว่าบางคนไปเรียนเลยก็ได้นะไปเรียนดูดวงไปเรียนเกี่ยวกับการทำนายทายทักแบบนี้ก็ได้นะคะไพ่ใบนี้เป็นดาวบุญเป็นดาวแห่ง sixth sense ด้วยใบหนึ่ง นะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยในเดือนสิงหาคมอย่างที่แม่หมอบอกไปแหละว่าคุณจะ sixth sense แรงมากๆนะคะอืม อยากรู้อะไรก็จะได้รู้เนี่ยเป็นเป็นประมาณนั้นนะคะแล้วรู้อะไรก็จะไม่ผิดพลาดด้วยนะคะมาดูต่อ บายสีสู่ขวัญสิ่งที่เป็นมงคลงานมงคลงานมั่นงานหมายงานทำบุญบ้านเกิดขึ้นได้สำหรับชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะเป็นสิ่งที่ดีมากนะเออเป็นงานมงคลที่ดีมากติดกับพระอินทร์ด้วยติดกับดาวพระเกศด้วยดาวพระเกศก็คือดาวบุญอย่างที่แม่หมอบอกนะคะมีเกณฑ์มีงานมงคลเกิดขึ้นในชีวิตของคุณหรือคุณจะได้ไปร่วมงานมงคลแบบนี้ก็ได้นะคะจัดเองก็ได้ไปงานคนอื่นก็ได้ นะมีสิ่งที่ดีๆเกิดขึ้นมีพระอินทร์เกิดขึ้นมาน่ะนะคะพระอินทร์นี้ก็คือเอ่อ เกี่ยวกับเรื่องของบุญเกี่ยวกับเรื่องของบารมีนะคะแล้วก็เกี่ยวกับในเรื่องของ เขาเรียกอะไรนะ จะเรียกว่าฟ้าหลังฝนก็ได้นะสิ่งดีๆมันกำลังจะเกิดขึ้นนะความสว่างไสวในชีวิตของคุณมันกำลังจะเกิดขึ้นความสุขความสบายหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่เป็นสิ่งดีๆนะมันจะเกิดขึ้นแล้วไพ่ใบนี้ก็ยังบ่งบอกถึงเกี่ยวกับในเรื่องของศาสนาได้ด้วยเห็นไหมว่ามีวัดอยู่ข้างหลังนะคะบางคนได้ไปปฏิบัติธรรมที่วัดจริงๆนะคะอืมมีเกณฑ์จะได้เดินทางไปแบบนี้ ถือว่าดีจะชนะมารทั้งหมดนะในช่วงนี้นะในเดือนตุลาคมนี้แม่หมอจะบอกเลยว่าเหล่ามารทั้งหลายนะอุปสรรคศัตรูทั้งหลายนะจะไม่สามารถชนะคุณได้ไม่สามารถกล้ำกลายคุณได้นะคะไม่ว่าจะเป็นปีศาจพลังมืดต่างๆเอ่อเขาเรียกอะไรนะการทำของอ่ะเขาเรียกอะไรนะคุณไสยอ่ะเออก็ไม่สามารถทำอะไรคุณได้นะคะจะอาจหาญมากๆในเดือนตุลาคมนะมีปัญหาอะไรจะชนะการต่อสู้เด็ดเดี่ยวเข้มแข็งอย่างที่บอกแต่ปัญหาเกิดไหมแม่หมอมองว่ามันมีปัญหาอยู่เหมือนกันนะคะแต่คุณจะชนะถ้าคุณเจอคนไม่ดีเข้ามาคุณจะชนะแน่นอนแม่หมอพูดได้เลยเจอคนพาลเข้ามาเจอคนไม่ดีเข้ามาคุณจะอยู่เหนือมารคุณจะอยู่เหนือสิ่งที่ไม่ดีเพราะฉะนั้นคุณต้องเป็นคนดีถูกไหมนั่นแหละแต่ถ้าคุณเป็นคนไม่ดีนะก็โดนย่ำยีเช่นกันนะคะเพราะฉะนั้นคำว่าอยู่เหนือมารเนี่ยเราต้องเป็นคนดีแล้วนะพญาเขาคำนางเคียงเนอะเนี่ยนะคะไพ่ใบนี้ก็บ่งบอกถึงในเรื่องของการมียศถาบรรดาศักดิ์นะความร่ำรวยการกินดีอยู่ดีการมีฐานะที่ขยับสูงขึ้นแต่อย่าหลงนะคะบางครั้งเนี่ยพอชีวิตดีขึ้นแล้วการเงินดีขึ้นแล้วมันเกิดความหลงพอหลงปุ๊บมันกลับไปทำชั่วเหมือนเดิมกลับไปโกรธไอ้กลับไปทำผิดศีลผิดธรรมเหมือนเดิมนะคะไปเอ่อข้อกาเมแบบนี้หรือสุรานารีมันมันได้หมดอะไรที่เป็นความผิดเนี่ยเพราะฉะนั้นอย่าหลงอันนี้ก็เหมือนไพ่เตือนด้วยใบหนึ่งเลยนะคะมาดูกันต่อนะมาดูกันต่อแม่หมอขอเลื่อนไพ่นิดนึงนะคะเดี๋ยวไม่เห็นเออขอเลื่อนไพ่หน่อยอ่ะมาดูต่อนะคะเทพอุติ่งจะมีการเดินทางเหรอฤาษีนกเค็กโอ้แล้วก็องคุลิมานเถระนะคะแม่หมอจะบอกว่าระวังคนที่ไม่ดีเข้ามาในชีวิตด้วยนะนะคะคนที่แบบอบายมุขทุกสิ่งทุกอย่างทั้งปวงเลยนะคะเป็นพวกกามโลกีแบบนี้เป็นต้นนะต้องระมัดระวังหรือแม้แต่กระทั่งถ้าตัวคุณเป็นเองก็ต้องเลิกแล้วล่ะนะคะกลับตัวกลับใจนะมันจะมีเกี่ยวกับเรื่องของการกลับตัวกลับใจด้วยถ้าใครเคยทำสิ่งชั่วสิ่งผิดมาก่อนหน้านี้นะคะแม่หมอบอกเลยว่าคุณจะกลับตัวกลับใจได้นะคะคุณจะคุณจะเขาเรียกอะไรนะเห็นทางออกอ่ะคุณจะเห็นทางออกหรือคุณจะเห็นแสงสว่างคุณจะรู้ว่าเฮ้ยเราต้องดำเนินชีวิตแบบนี้คือการเป็นคนดีอะไรแบบนี้นะถ้าคนที่เคยหลงผิดมาก่อนคนที่ไม่เคยอยู่ในศีลในธรรมมาก่อนคนที่แบบเขาเรียกอะไรนะทำธุรกิจสีเทาหรือว่าเกี่ยวกับเรื่องเพศสัมพันธ์เกี่ยวกับเรื่องสารเสพติดหรืออื่นๆเลยนะสิ่งผิดกฎหมายทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยคุณจะกลับตัวกลับใจได้ถ้าใครเป็นแบบนี้มาก่อนนะแต่ถ้าใครไม่เป็นคนละเรื่องกันนะคะมันจะคนละเรื่องกันแม่หมอจะบอกเลยเลยว่าคุณจะได้รับพรจากเทวดาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอพรอะไรก็มักจะสมหวังสมความปรารถนานะคะผู้ใหญ่อวยชัยให้ผลผู้ใหญ่สนับสนุนส่งเสริมเนี่ยแบบนี้เลย นะคะ อืม กลับตัวกลับใจเป็นคนดีแล้วคุณจะพบแต่สิ่งที่ดีงาม คุณจะรวยขึ้น คุณจะสุขสบายสุขสมบูรณ์มากขึ้น คุณดูผีตาแหกกับพระแม่โพธิ์ศพนะ เกี่ยวกับการเงินการกินอยู่นะ สุขสบายร่ำรวยทั้งนั้นเลย นะคะ อืม เมื่อกลับตัวกลับใจแล้วจะได้รับแต่สิ่งดีงามเข้ามาในชีวิตทั้งนั้นเลย มีเกณฑ์เดินทางไกลเดินทางไปต่างประเทศด้วยนะคะ แต่บางคนเป็นเกี่ยวกับในเรื่องของ โชคลาภหรือว่าเกี่ยวกับในเรื่องของอะไรนะ เอ่อ การเดินทางเนี่ยบางคนเป็นแบบนั้น แต่บางคนอาจจะเป็น เขาเรียกอะไรอ่ะ กิจการขนาดใหญ่เออแบบนี้ก็ได้ มาดูกันต่อนะคะ อีกห้าใบสำหรับสำรับนี้นะ มาดูกัน ควายธนูการพุ่งชนใหม่แล้ว เพราะฉะนั้นระมัดระวังนะคะ ไพ่เตือนหลายรอบเลยนะ เตือนหลายรอบนะ อ่า มีไพ่ครอบครูขึ้นมานะคะ โอเค การมอบตัวเป็นศิษย์นั่นเอง บางคนไปงานไหว้ครูก็ได้ นะคะ หรือบางคนเจอครูบาอาจารย์ดีถ่ายทอดวิชาความรู้เคล็ดลับอะไรให้แบบนี้ก็ได้ แต่สิ่งที่เห็นดวงคุณจะแข็งมากๆในเดือนตุลาคมนี้นะคะ เหมือนดวงมหาอุดเลยอะ ไม่มีใครสามารถทำอะไรได้ เป็นคนที่มีของมีครูอยู่กับตัว นะคะ แล้ว แล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้ออกมาปกป้องคุณจริงๆ <coughs> เพราะมันมีเหตุนะ เกี่ยวกับในเรื่องของการทะเลาะนะ การทะเลาะ การพุ่งชน การฟาดฟัน หรือการเกิดปัญหาขึ้นแบบเนี้ย อืม เนี่ยมันจะเป็นอาการนั้นนะ การพุ่ง แล้วก็อ๋อ อีก อีกมุมหนึ่งที่แม่หมอเห็น ถ้าใครโดนปิดกั้น โดนปิดกั้นความเจริญ โดนปิดกั้นในเรื่องของการงาน การทำมาหากิน หรือความก้าวหน้าต่างๆนานานะ มันจะมีการพุ่งชน นะคะ แต่ถามว่าคุณจะชนะไหม อย่างที่บอกเลยนะ มีไพ่ชนะมาร ถ้าเราเป็นคนดีเราก็ชนะมาร หรือศัตรูหมู่มารจะไม่สามารถทำอะไรเราได้ นะคะ แถมมีไพ่พระมหากัจจายนะขึ้นมาด้วยนะคะ เอ่อ ไพ่นี้บ่งบอกถึงในเรื่องของอำนาจบารมีบุญกุศล นะคะ ในเรื่องของปัญญา การใช้ปัญญาในการแก้ไขปัญหาต่างๆนานาแบบนี้ แล้วไพ่ใบนี้ก็ยังบ่งบอกถึงในเรื่องของการอยู่ในศีลอยู่ในธรรมด้วยนะคะ ความร่ำรวย ความแข็งแรง ความอยู่ดีมีสุขแบบนี้เลย นะ การได้รับรางวัล การได้รับ เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ เอ่อ ความสำเร็จอะ ความสำเร็จรางวัล ชัยชนะ เออ เนี่ย มันเป็นประมาณนั้นนะคะ บางคนไปประกวดหรือไปแข่งขันอะไรแบบนี้ก็ได้มงกุฎได้ถ้วยรางวัลมาแบบนี้เป็นต้น แต่ไพ่นี้ก็ยังบ่งบอกถึงในเรื่องของการแต่งงานได้ด้วย แต่การแต่งงานเนี่ย ชาวสิงห์มีอยู่สองแบบที่คุณจะเจอ นะ มันขึ้นอยู่ที่เรา ว่าก่อนหน้านี้เราทำความดีสร้างบุญสร้างกุศลมาดีมากน้อยแค่ไหน แม่ แม่หมอจะบอกว่ามันจะมีอยู่สองแบบที่คุณจะเจอ นะ ถ้า บุญบารมีคุณมาก คุณจะเจอคู่ที่ดีมากๆเลย เป็นคู่บุญคู่ คู่บารมี คู่ส่งเสริม คู่สนับสนุน แต่ ถ้าคุณทำสิ่งที่ไม่ดีมาก่อนหน้านี้นะคะ ผิดศีลผิดธรรม ผิดประเวณีมาหลากหลาย หรือว่าอะไรก็ได้ที่เป็นสิ่งที่ไม่ดีอ่ะ คุณระวังเจอคู่เวรคู่กรรมด้วย อันนี้คือสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกนะคะ ระวังเจอคู่เวรคู่กรรมด้วยนะ การแต่งงานมีเกิดขึ้น การเจอคู่รักความรักมีเกิดขึ้น แต่ต้องดูด้วย ต้องดูให้ดีๆเลยนะคะ บางคนคุณเจอคนที่แบบเป็นคนที่ติดการพนันมา เป็นคนที่ดื่มเหล้าจัดมา เป็นคนที่เสพสารเสพติดมาแบบนี้ ก็ต้องดูให้ดีๆนะคะ เราเลือกได้นี่ ถ้าเราดูแล้วเราว่าเขาไม่น่าจะเป็นคนดีเราก็ไม่เอานะคะ เรา เราก็สามารถที่จะฝืนได้ แต่บางอย่างด้วยเรื่องของกรรมอ่ะ มันก็จะทำให้คุณรักคุณหลง คุณจะมองข้ามจุดๆนั้นไป เนี่ย อันนี้คุณจะเจอคู่กรรมแหละ คุณจะได้ใช้กรรมกันละนะแบบนี้ แต่ถ้าก่อนหน้านี้คุณสร้างความคุณเป็นคนดีอ่ะ อยู่ในศีลในธรรม คุณก็จะเจอคู่ที่ดีมากๆนะคะ มันมีเกณฑ์เกี่ยวกับในเรื่องของการเจอความรัก การสมหวังในความรัก อืม มาดูกันต่อที่อีกหนึ่งสำรับนะคะ มาดูซิสำรับนี้จะบอกอะไร มาดูซิสำรับนี้จะบอกอะไรชาวสิงห์บ้างนะคะ ทาริโท โอสัมมโน มีเกณฑ์บวชจริงๆนะ และรอบเซลติกมีไพ่พระขึ้นมาด้วยนะคะ บริวาร แล้วก็ทนังคือทรัพย์สินเงินทองของมีค่าความร่ำรวยต่างๆนานา นะ มาดูกันนะ ไพ่ใบนี้มีเกณฑ์ไปในเรื่องของงานบวชหรือการไปบวช เราบวชเองก็ได้ หรือเราไปงานบวชแบบนี้ก็ได้นะคะ ไปร่วมพิธีกับเขา มันได้หมดอ่ะ อืม <coughs> มันได้หมดแต่เกี่ยวข้องกับเรื่องบุญกุศลนี่แหละนะคะ เรื่องเกี่ยวข้องกับเรื่องพิธีทางศาสนา หลักธรรมทางศาสนาเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องแบบนี้นะคะ อืม บางคนก็อาจจะแค่ไปแบบนุ่งขาวห่มขาวประพฤติปฏิบัติธรรมแบบนี้ก็ได้นะคะ อืม ดีมากๆนะ แต่บางคนก็คือในเรื่องของการเงินการทอง ระวังนะ ระวังจะเสื่อมเสียชื่อเสียงอะไรบางสิ่งบางอย่างด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะคิดหรือจะทำอะไรอย่างที่แม่หมอบอกแหละทุกอย่างต้องรอบคอบ ถ้าเราขืนทำอะไรไปเปรี้ยงเดียวเลยด้วยอารมณ์ด้วยอะไรหลายๆอย่าง มีเกณฑ์ที่จะถูกลบหลู่ดูหมิ่นหรือเสื่อมเสียชื่อเสียงได้ ถูกขับไล่ได้นะคะ อืม อันนี้ต้องระมัดระวังด้วยนะคะ หรือบริวารสร้างปัญหา <laughs> แบบนี้ก็มีสิทธิ์นะคะ แต่แม่หมอมองว่า น่าจะเกี่ยวกับตัวคุณมากกว่า นะ น่าจะเกี่ยวกับตัวคุณมากกว่า อืม อ่ะ มาดูกันต่อนะคะ บริวารอาจจะมีเยอะขึ้นก็ได้นะ บางคนมีลูกเพิ่มขึ้น มีลูกน้องเพิ่มขึ้นแบบเนี้ย เออ ได้นะ รับคนมาทำงานเพิ่มขึ้นนะคะ เถาะมัชชิมา เทวดาขี่เต่า อมฤตโชค แล้วก็มูละ โอเค บางคนมีเกณฑ์ซื้อบ้านซื้อรถนะคะ มีเกณฑ์มีในเรื่องของทรัพย์สินอสังหาริมทรัพย์ ไม่ว่าจะเป็นที่ดินก็ตามอะไรก็ตามนะคะ แต่อีกมุมหนึ่งนะคะ ไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงความแข็งแกร่งทางด้านการเงินนะ ความแข็งแกร่งทางด้านการเงินจะมีความมั่นคงมากขึ้น ยั่งยืน กิจการยั่งยืน กิจการเติบโตแบบนี้ก็ได้นะ <coughs> มีแต่ความโชคดี ไพ่ใบนี้เป็นช่วงเวลาแห่งความสุขนี่ก็เช่นกันนะคะ มีคนช่วยเหลือ ตกทุกข์ได้ยากอะไรก็จะมีคนช่วยเหลือนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรทั้งนั้นแบบนี้ แต่สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกอยากจะเตือนคือทุกสิ่งทุกอย่างต้องดำเนินทางสายกลาง ต้องรู้จักคำว่าพออ่ะ เข้าใจไหม ต้องรู้จักคำว่าพอ ต้องรู้จักคำว่าพอดี อย่าโลภนะคะ อย่าโลภอะไรไปมากกว่านี้ แบบนี้เป็นต้นนะ จะมีความสุขนะ มันเป็นพลังงานความสุขก็ขึ้นมาหลายใบด้วยเหมือนกันนะคะ สำหรับชาวราศีสิงห์และลัคนาสิงห์เนาะ โอเค แม่หมอขอจบคำทำนายเพียงเท่านี้ ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม รวมไปถึงคอมเมนต์ ขอให้คุณมีความสุขและโชคดี สวัสดีค่ะ